ผมบอกว่าห้ามกินข้าวอ่ะเนี่ยใดอ่ะ
เดี๋ยวห้ามเข้าเดี๋ยว
กราบสวัสดีกราบสวัสดีปีใหม่
เออ
สวัสดีครับ
วันนี้ทีมงานดอนชัยเอดูโรกับ พี เค ดี Enduro Thailand
เออ
เดินทางมาเกี่ยวกับเงาเนอะ
ห้ามดำหัวนะ
โอ้โห
หัวไม่เลี่ยง
แน่นอน
ห้ามดำหัว
คิดถึงคิดถึงขนาดไหนนะถึงถึงได้มา
สุดยอด
ห้ามดำหัวนะ
โอ้
ห้ามดำหัว
มามาเดี๋ยววันนี้ครับ การเข้าบอกบอกว่าลุงสมจะเลี้ยงข้าวตื้อบักกินข้าวจะมากินบ้านเนี่ยกินยังมั้งเนอะ
มีมีรูปนั้นลูกสมมีร้านอาหารอยู่ปุ๊บ
แน่นอนเน็ตกาเน็ตกาโอเคโอเคครับประมาณ
เดี๋ยวไปเข้าไป
ได้ไงได้ไงได้ไงไป
ไปนั่งกินอู้กัน
เบรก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 ไปย้อนตั๋วนะกา
ห้าม
โดคนนะ
จะจะขอเลี้ยงเข้ามาก
กุ้งเต้นกุ้งเต้นกุ้งเต้นยอกโอ้โหวัดไซเออ
เอาไปตักเอา
ตักก่อน อืม
เต็งใจนี่
มือพิเศษมือพิเศษสุดยอด
ถือว่าวันนี้มาแอวหานะ
แน่นอนกะ
จะดำหัวบอกว่าอย่ามาเด้อ
ห้าม
บ่ได้เด็ดขาด
ถ้าดำหัวห้าม
ห้ามดำหัว
ถ้าดำหัวนี่
มากินอย่างเดียว
ต้องมาหากันว่ะ
ต้องมาหากัน
มากินอย่างเดียว
ขึ้นบ่เท่าเดียว
เออเอามาวันนี้มันน้ำยอก
สี่สิบปลาย
ถ้าฮ้องว่าลุงนี่ยังจะด่าอยู่นะเมื่อสิบปีแล้วนะเดี๋ยวยอมรับละ
ก่อนก่อนก่อนแล้วแล้วก่อนห้องมาตั้งหัวนี่มาแข่งรถกันก่อน
อืม
เออถ้าถ้าถ้าหน้าลุงสมมาได้ก็
เออแน่นอนกะ
มาน้ำหัวด้วย
อ่ะมาชิมตักไปกุ้งเต้นเนี่ยเน็ตนี่ครับโอ้พี่น้องเฮ้ยขอตั้งเข้ามาขอตั้งเข้ามาขอตั้งเข้ามาเอาได้ป่ะหนึ่งสองสามอืม
เต็
เอาอืม
ดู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 ปั๊บเรียบร้อย
โอ้โหอันนี้บอกว่าควานไอ้อย่างวัดน่ะ
ไม่รักกันจริงไม่ได้กินครับ
ถ้าถ้าได้ไม่น้อยๆ
สวครับ
นี่
อันนี้ไม่ไง
สมสมาครับ
โอ้อันนี้เปิ้ลตั้งใจเอาบัวครับผมเขาเนอะสุดยอดขนาดกับวิวพระอาทิตย์กำลังจะตกที่พะเยา
เออพอวิวนี่กันนี่
เออพอวิว
ผมผมมาถ่ายวิวก่อน
เออถ่ายวิวก่อนเนี่ยวันนี้เรามาเอาดงดอกบัวนะครับเลดี้อูดมีปุ่นครับเลดี้อูดมีปุ่นขอเลดี้อูดก่อน
สวัสดีครับพี่น้องทั้งหลาย
แหมนี่เลดี้อูดอยู่
วันนี้
มากินได้เลยเหรอกินได้เลยเหรอนี่พอนี่ครับบัว เม็ดบัว เม็ดบัวนี่เม็ดบัวนี่ไล่ความดันนะครับเนี่ยบอกคือเนี่ยครับเม็ดบัวนี่ไล่ความดันนะครับถ่ายเก็บเอาไว้ครับเฮาก็อยู่ที่พะเยาวันค่ำนะครับ อยู่กับลุงสมสมะ วันนี้ป้าปาเฮาเอวตัวยนะครับเก็บบัวเฮาตัวยนะครับป่าจากนี้ไปเราก็จะเดินทางกลับจังหวัดเชียงใหม่แล้วอยู่หน้าบุญเดี๋ยวเราจะลาก่อนนี่นะครับสำหรับพี่น้องที่ถามได้หาลุงสมสมะลุงสมมีไหนลุงสมมีไหนไม่ได้ไปไหนก็มาอยู่นี่ลาไปก่อนสวัสดีครับผมเรียกปากันใหม่ <laughs> โอเคครับผม แล้วป้ากันไหมกับสมสมะ
คือเตินหา
เดี๋ยวครับ
ขอบคุณ
นะคะ
ครับผม
เนอะ
อ่าเนาะน้ำตาจะลูกหอมะว่า ดีใจดีใจฮอมาเอลดีใจ โอเคครับ เดี๋ยวเขาจะปิกเจียวใหม่กันแล้วครับผมไปโอเคครับ